ฝากช่องขายที่ดูที่ .คอม ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง และกดทั้งหมดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับที่ดินผืนนี้ 2 ไร่กว่าๆนะครับ2ไร่ 14 ตารางวาครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมลงพื้นที่นะครับอำเภอกบินทร์บุรีครับจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินผืนนี้ห่างจากสุวรรณสอนมาประมาณไม่ถึงกิโลนะครับเนี่ยเข้ามาทางนี้ครับ เข้ามา ที่มีทั้งหมดเท่าไหร่นะ2 ไร่ครับ2 ไร่มีไฟฟ้าอยู่หน้าที่นะครับไฟฟ้าโครงการนะครับหน้าที่ ถนนนี่6 เมตรนะครับ ถนนน่าจะ6 เมตรนะ6 เมตรนี่ครับความกว้างของถนน6 เมตรครับ ที่ของเราอยู่ตรงนี้ที่ถมไปแล้วที่เห็นนะครับถมไปหมดแล้ว พื้นเดิมเป็นพื้นนาครับอย่างนู้นครับ พื้นเดิมนะ พื้นเดิมนะเป็นพื้นนา ครับเบื้องต้นก็มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นถนน ลาดยางนะครับ ทางไปโคกกระท้อนทางไป304มีหมู่บ้านครับเนี่ยหมู่บ้านเริ่มขึ้นแล้วหมู่บ้านเห็นไหมครับ หมู่บ้านเริ่มขึ้นแล้วแถวนี้จะเป็นที่จัดสรรทำหมู่บ้านนะครับ ในข้างหน้าเราเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งอีกเฟสหนึ่งครับเขาทำไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยแต่แถวนี้ครับ ใครที่หาที่ดินทำบ้านนะครับ บ้านจัดสรรนะครับ2 ไร่เป็นพื้นที่ที่น่าลงทุนนะครับ2 ไร่นี่เป็นพื้นที่น่าลงทุน ครับ นี่ฮะ ตรงนี้นะครับถมไปแล้วด้วยครับ ห่าง304มานิดเดียวเองครับเนี่ย นิคมอะไรนะ นิคม รถ304ไหมเหรอฮะไฮเทคด้วยไอ้นิคมไฮเทคนะครับ รั้วรอบขอบชิดหมดเลย อันนี้อีกเฟสหนึ่งครับของเราอยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายนะครับนี่ โครงการเลยนะ นี่เดี๋ยวโครงการบ้านอะไรนะ โครงการบ้านเฮงเฮง2นะครับเนี่ยติดกับโครงการบ้านเฮงเฮง2ครับเนี่ย ครับ เจ้าของที่เขาต้องการปล่อยด่วนนะครับ2 ไร่นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ลองดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ จากช่องขายที่ดูที่ .com ครับนี่ก็คือพื้นที่นะครับที่อยู่ใกล้กับนิคมนะครับ เห็นไหมครับจะมีโครงการบ้านนะครับเนี่ยขึ้นหลายหลังเลยครับเขาจองหมดแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็เรามาติดกับโครงการบ้านเฮงเฮงเนี่ยเฮง2นะครับเนี่ย รับรองว่า เอาไปคุ้มมากครับเพราะอยู่ใกล้กับนิคมนะครับ ที่แถวนี้ ราคาก็ตามพื้นที่ครับ ยังไงก็หลังไมค์นะครับที่ 0898968239 ครับ ผมปรีชานะครับจากช่องขายที่ดูที่ .com นะครับยินดีรับใช้ท่านครับขอบคุณมากครับ ครับออกมาแล้วก็จะเห็นคงจะมีการทำบ้านนะครับเนี่ย มีรถปูนรถเพ้นปูนเรียบร้อยครับ ตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่หนึ่งครับ ถนนเส้นใหญ่ก็ตรงนั้นครับนะ ที่เสาไฟฟ้าแรงสูงครับตรงนั้น ครับ โครงการนี้ก็น่าจะเสร็จภายในปีนี้นะครับดูแล้ว เพราะว่าเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยครับ นี่มีรถปูนมาเทอยู่ครับ ถนนลาดยางนิดเดียวเอง เข้าได้2ทางเลยครับ ทางถนน 304 ก็ได้ ทางถนนโคกกระท้อนก็ได้นะครับเนี่ย มองซ้ายมือกับขวามือครับนี่ ซ้ายมือก็มีเพื่อนบ้านมีเยอะแยะครับเนี่ย ขวามือก็อย่างเงี้ยครับ โอเคครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ ใครสนใจ ที่จะทำบ้านจัดสรร2ไร่เนี่ยเป็นอาณาเขตที่สวยมากเลยครับ ขอบคุณ